สวัสดีครับและแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคอส ป้ายแดงคันสวยคันนี้นะครับก่อนไปชมคลิปฝากกดใจเม้นแชร์นะครับเป็นบันทึกเป็นเป็นรายการโปรดนะครับเพื่อที่จะกลับมาดูใหม่ว่าเอ้ยเราอยากติดฟิล์มที่ไหนนะครับก็สามารถได้นึกได้ว่าจะมีร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราคอยให้คำปรึกษานะครับคันนี้สามารถหน้าหกสิบสามารถหลังแปดสิบนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ และนี่นะครับคือสามหน้าหกสิบสามหลังแปดสิบหลังคาซันรูฟแปดสิบนะครับนี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มที่ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่นะครับ สามหน้าหกสิบ สามหลังแปดสิบเป็นฟิล์มที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆไม่มีแร่โลหะหนักนะครับที่ทำให้สัญญาณ Easy Pass สัญญาณสื่อสารต่างๆขัดข้องได้นะครับสามหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ ดีที่สุดสำหรับฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะครับ บานหลังก็เช่นกันนะครับนี่นะฮะ ให้ความเป็น private นะครับให้ความเป็นส่วนตัวมากๆสำหรับฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานี่นะฮะคืออีกฝั่งหนึ่งสำหรับฝั่งคนขับนะครับตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut ในยามค่ำคืนนะครับสามหน้าหกสิบสามหลังแปดสิบ หลังคาซันรูฟก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในโดยรวมกันนะครับ และนี่นะครับคือบานในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามหน้าหกสิบสามหลังแปดสิบตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะฮะสัญญาณ Easy Pass สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณสื่อสารต่างๆนะครับก็สามารถอ่านได้ฉลุยเลยนะครับนี่นะฮะสามหน้าหกสิบสามหลังแปดสิบนะครับและนี่นะครับคือฟิล์มV-GARD นะครับ ตอนนี้แดดดีมากๆเลยนะครับตอนเช้าอากาศจะเย็นนิดนึงนะครับนี่นะฮะ สามหน้าหกสิบ สามหลังแปดสิบ นะครับ แล้วก็หลังคาสลูปนะครับเห็นไหมฮะแสงแดดตัดแสงแดดเป็นกลมๆเลยนะครับหลังคาสลูปก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งของฟิล์มV-GARD นะครับสามหน้าหกสิบสามหลังแปดสิบนะครับ นี่นะฮะ อีย้อนแสงก็จะเป็นภาพเหมือนกับ เบลอๆนะครับนี่นะฮะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะชัดมากนะครับสามหน้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มตัดแสงสีฟ้าเป็นฟิล์มที่ยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์นะครับทำให้แอร์ประหยัดมากๆนะครับ ยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์ได้ดีมากๆนะครับสำหรับฟิล์มV-GARD นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ เมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่ร้านคาแคร์เอพลัสนะครับเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูแล้วก็มาจอดตากแดดตรงนี้นะครับให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ทำการดูแลเก็บฟิล์มนะครับสำหรับร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับโปรต้อนรับลมหนาวยังมีอยู่นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถทักทายและรีบ ทักมาสอบถามก็ได้นะครับว่า ยังเหลืออีกกี่คันนะครับยังทำได้ไหมนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อชมคลิปเสร็จนะครับฝากกดใจเม้นแชร์นะครับเพื่อเป็น รายการโปรดไว้กลับมาดูใหม่นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ